ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้ ผมก็ มีข่าวมาแจ้งให้ทราบกันนะครับว่า ไรอันคิง ตอนนี้ได้เพิ่มช่อง YouTube มาเป็นช่องที่ 2 แล้วนะครับ ชื่อว่า ไรอันคิง V2 นั่นเองนะครับทุกคนนะ เป็นช่อง YouTube ที่ 2 ของ ไรอันคิง นั่นเองนะครับ ก็ ช่องที่ 2 จะมาในคอนเทนต์ที่ว่า มาเล่น เกมในแต่ละเกมเป็น EP EP นะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็ผมได้ลงคลิปไป 2 คลิปแล้วนะครับ ก็ คลิปแรกก็EP แรกที่ทำเกมก็คือทุน100ภารกิจพิชิตครึ่งแสนนั่นเองครับ ก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับนะ หากว่าหาไม่ค้นหาใน YouTube ก็คือ ไรอันคิง V2 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ แล้วก็ ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะ มาประกาศนะครับ กิจกรรมนะ ฟังดีๆนะครับผมจะมาประกาศกิจกรรมนั่นเองนะครับทุกคน กิจกรรมจะมีให้เล่นแต่วันที่ 7 ก็คือวันนี้นะครับ ทุกคนจนถึงวันที่ 15 นะ กิจกรรมมาให้เล่นว่า1สัปดาห์นะครับหรือว่า1อาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็คือให้กด ติดตาม ไรอันคิง V2 นะครับ กดติดตามช่อง ไรอันคิง V2 แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แคปหน้าจอส่งมาใน LINE แอดของผมนะครับ ฟังดีๆนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วแคปหน้าจอส่งมาใน LINE แอดของผมนะครับ ผมจะเป็นการสุ่มนะครับ โดยการใช้โปรแกรมสุ่มรายชื่อวงล้อนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาประกาศให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย